กราบสบายดีพี่น้องตอนแรงเนาะกราบสบายดีตอนค่ำนะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องอ้วนคือเก่าพี่น้อง สิพาไปเบิ่งไข่เนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่าไข่หยังเนาะพี่น้องแต่เฮาอ่ะ เดี๋ยวเฮาสิ ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ฮู้คือกันว่ามันเป็นไข่หยังเนาะพี่น้อง อืมตามที่เฮาอ่าคิดอยู่ ความคิดของเฮาเนาะพี่น้อง มันน่าจะเป็นอ่าไข่หยังดอก ไข่กระปอมบ่พี่น้องแม่นบ่พี่น้อง ไข่กระปอมหรือไข่หยังบ่พี่น้อง อืมเบิ่งซอยนะพี่น้อง เฮาเลี้ยงงัวเนาะพี่น้องแล้วก็เห็นอ่า บ่อนห้อยงัวเนาะเพราะว่ามัน มันเหยียบเนาะพี่น้องมันเหยียบแล้วก็เฮ็ดให้ดินอ่าดินบอน มันเฮ็ดห้างนะมันเจือนลงเนาะพี่น้องแล้วก็ เฮ็ดให้เฮานะเห็นไข่ตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่นะพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่ามันเป็นไข่หยังเนาะพี่น้อง แต่เบิ่งแล้วมันก็คือสิเป็นไข่กระปอมเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องว่าคือกันบ่พี่น้อง นี่นะพี่น้องมันอยู่บนนี้แหละกินนี่นะพี่น้อง ลองหาอีกเนาะพี่น้องเนาะยันว่ามัน ยันว่ามันอันนั้นเนาะพี่น้อง นี่เนาะ ยันว่ามันสิมีเนาะ อืม อืม นี่เนาะพี่น้อง เห็นแต่ไข่บ่เห็นฮอด อ่าแม่มันซ้ำไปเนาะ มันมีทั้งหมดห้าหกหน่วยเนาะพี่น้องเนาะ ไข่กระปอมพี่น้อง เฮาคือผู้เดียวหาคือคือสิเป็นไข่กระปอมนะพี่น้อง เด้ ใครเคยกินไข่กระปอมเนี่ยบอกพี่น้อง เม่นมาบอกแม่ ตามเฮาเบิ่งลักษณะมันก็ มันสิคือไข่งูนะพี่น้อง แต่มัน มันน้อยกว่าเนาะพี่น้องเพราะว่าไข่งูมันจะอ่า อ่าใหญ่กว่านี้อีกเนาะพี่น้อง เห็ดตกไง <laughs> เฮาเห็ดตกมันก็บ่แตกเนาะพี่น้องเนาะ มัน แม่นแหละพี่น้องมันคล้ายๆคือคือไข่งูพี่น้องแต่มันบ่แม่นเนาะ มันคือสิบ่แม่นไข่งูหรอกพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันน้อยเนาะพี่น้อง ช่วงนี้อาจจะเป็นอ่า ฤดูกระป๋อมวางไข่เนาะพี่น้อง ตามที่เราเคยพบเจอเนาะพี่น้อง ก็น่าจะเป็นอ่าไข่กระป๋อมนั่นแหละพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดในไรกิน <laughs> สิต้มกะอ่า เฮ็ดแนวใด สิต้มกินกะกระเทินเนาะพี่น้องเนาะ บ่อิ่มซ้ำผู้เดียวกินนี่เนาะพี่น้อง บ่ฮู้ว่า อ่า ผู้อื่นจักและเฮาบ่ฮู้คือกันว่าเขากินหลายส่ำใดเนาะแต่เฮานี่สำหรับเฮานี่กินหลายเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เดียวเฮากินบ่อิ่มซ้ำกินกับข้าวนี่เนาะพี่น้อง <laughs> มันไข่แต่ละเทื่อก็หลายกว่านี้อีกเนาะพี่น้องประมาณอ่าสิบ สิบหน่วยก็มีเนาะพี่น้อง แต่นี่อาจกะ ย่านมันอ่าหากะวางไข่เนาะพี่น้อง แต่พอดีเฮาบังเอิญไปเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเขามีคือสิมักอยู่ แต่เฮาสิจะหน่อยเฮากะเสียไว้บนเก่านะพี่น้องเพราะว่า ย่านแม่มันห้านะพี่น้องเนาะ <laughs> เฮาสิบ่กินมันเนาะพี่น้อง เอาเมื่อกะกินบ่อิ่มดอกพี่น้องเอ้ยสำนี่ซื้อคันได้หลายเฮากะอยากเอาเมื่อให้เท่าเขามีเพิ่นกินเนาะพี่น้อง เรามาแต่โรงเรียนเราอาจสิบ่มีอาหารกินเนาะพี่น้องเนาะ อืม มาย่ำใดก็เห็นแต่มาเนาะพี่น้อง <laughs> เห็นแต่มานั่นแหละไปน้ำเฮาเนาะพี่น้องสำหรับคลิปน้องอ้วนก็ขอจบสำนีเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยน้ำพี่น้องในเด้อพี่น้อง ถ้าใครที่มาคลิปน้องอ้วนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอ้วนให้คลิปตอนต่อไปพี่น้อง และใครอยากให้น้องอ้วนให้คลิปแบบใดอย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ช่องปุรินได้เลยเนอะพี่น้องบ๊ายบาย